รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เพิ่มความหลากหลายในการเรียนออนไลน์และขยายการเรียนรู้ด้วยโปรแกรม Loom สวัสดีค่ะ พบกันในกศน.ออนไลน์นะคะ กับดิฉันครูฝ้ายค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็มีบทบาทอย่างมากเลยเกี่ยวกับการศึกษาของเรานะคะ วันนี้นะคะครูฝ้ายเนี่ยจะมาแนะนำโปรแกรมนะคะ โปรแกรมหนึ่งชื่อว่าโปรแกรม Loom นะคะ Loom นะคะ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สำหรับทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์แบบวิดีโอนะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยสามารถอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณครูพร้อมกับอัดกล้องเว็บแคมไปด้วยนะคะ อย่างบางโปรแกรมเนี้ยมันมีแค่อัดหน้าจออย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าโปรแกรม Loom เนี่ยคะมีความพิเศษก็คือว่าเห็นทั้งสกรีนจอคอมพิวเตอร์ของคุณครู แล้วก็กล้องเว็บแคมด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับการทำสื่อการสอนแบบวิดีโอเลยนะคะ ในส่วนของโปรแกรมนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่คุณครูเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากดาวน์โหลดมาติดตั้งบนเครื่องนะคะ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งใน Google Chrome นะคะ ก็คือ Google App แอปพลิเคชันแยกของ Google นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าการใช้งานโปรแกรม Loom เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถใช้โปรแกรม Loom ได้นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องติดตั้งโปรแกรม Loom ไว้กับ Google Chrome ก่อนนะคะ ไปที่ Google นะคะ search คำว่า Loom นะคะ LOOM นะคะ กด Enter ค่ะ ลิงก์แรกเลยนะคะ www.loom.com นะคะ ก็จะเข้ามาหน้าเว็บนะคะ ในหน้าแรกเนี้ย มันก็จะมีปุ่ม Get Loom for free นะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูฝ้ายขอแนะนำก่อนนะคะว่าให้ทำการติดตั้งโปรแกรม Loom นะคะ ไว้ที่ Google Chrome ก่อนนะคะ ไปที่เว็บ Loom เลย แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรมติดตั้งนะคะ จะอยู่ทางด้านล่างสุดนะคะ Loom Work Where you work นะคะ ไปที่ Chrome นะคะ คลิกเลยค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาที่ Chrome Web Store นะคะ ทำการ Add to Chrome ได้เลย กด Add Extension นะคะ แล้วก็รอโปรแกรมสักครู่นะคะ แล้วก็โปรแกรมจะทำการติดตั้งโปรแกรม Loom อยู่ใน Google Chrome ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราทำการติดตั้งโปรแกรม Loom ลงใน Google Chrome เรียบร้อยนะคะ จะสังเกตมีโลโก้ของโปรแกรม Loom เป็นรูปดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ หรือว่าดอกกุหลาบสีแดงนะคะ อยู่บน มุมขวาบนนะคะของจอนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดหน้า Loom for Chrome นี้ได้เลยค่ะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปทำการสมัคร Loom กันนะคะ ไปที่ Get Loom for Free ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ คลิก Sign up with Google นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอีเมลของ Gmail อยู่แล้วใช่ไหมคะ มีทั้งของส่วนตัวทั้งขององค์กรนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้อีเมลอันไหนก็ได้นะคะ ในการสมัคร Loom นะคะ เพราะว่า Loom ในที่นี้เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ จะไม่ fix เหมือน Google Meet ละนะคะ แล้วก็เลือกอีเมลที่เราต้องการสมัคร Loom ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด agree ได้เลยค่ะ ทีนี้มันก็จะพาเราไปยังหน้าเว็บที่มันเป็นหน้า Loom ของเรานะคะ ก็คือเป็นหน้าของส่วนของโฟลเดอร์เอาไว้เก็บไฟล์วิดีโอของเรานะคะ ก่อนที่จะไปในส่วนของโฟลเดอร์งานนะคะ ในตัวโปรแกรม Loom เนี่ยก็จะถามก่อนนะคะว่าเราใช้ Loom เพื่ออะไรนะคะ คุณผู้ชมก็ตอบคำถามไปได้เรื่อยๆเลยค่ะว่าถ้าสมมุติเราเป็นครูใช่ไหมคะ เราก็กด as a teacher นะคะ เรากด continue ไปเลยนะคะ แล้วก็ จะถามว่าเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงเครื่องเราไหมนะคะ ถ้าดาวน์โหลดลงเครื่องก็กด install app ได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะมาอยู่ในหน้าต่างของวิดีโอของตัวโปรแกรม Loom ของเรานะคะ ในส่วนของเว็บตัวนี้นะคะ ก็ มีเมนูที่ไม่ค่อยซับซ้อนมากเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใช้งาน ได้อย่างง่ายนะคะ ลองคลิกดูก็ได้ค่ะ อย่างในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการซื้อนะคะว่าเราอยากจะซื้อกี่วันนะคะโอเค ทีนี้ ถ้าเราจะ record หรือว่าเราจะบันทึกนะคะหน้าจอวิดีโอของเราพร้อมกับตัวเว็บแคมไปด้วยนะคะวิธีการก็ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกนะคะให้กดตรงที่ New Video ตรงนี้ก็ได้นะคะหรือไปกดตรงที่ดอกไม้ตรงนี้ก็ได้นะคะระบบก็จะทำการ เปิดนะคะ โดยการบอกว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะใช้ Loom แล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะมันก็จะมี Learn More Learn More ก็คือเหมือนกับการนำชมนะคะว่า Loom เนี่ยมันใช้งานยังไงต่อมานะคะมาดูในทีละส่วนนะคะว่าเมนูของ Loom เนี่ยมีอะไรบ้างนะอันแรกก็คือ Screen บวก Cam นะคะก็คือเป็นการแสดงผลทั้งหน้าจอแล้วก็ ตัวเว็บแคมนะคะ อันที่2ก็คือ Screen Only นะคะ Screen Only ก็คือว่า แสดงผลเฉพาะตัวของหน้าจอเท่านั้นนะคะอันที่3ก็คือ Cam Only Cam Only ก็คือแสดงผลเฉพาะหน้าจอเว็บแคมนะคะก็คือหน้ากล้องนั่นเองนั่นแหละนะคะ ส่วนใหญ่เนาะถ้าจะใช้เนี่ยก็แนะนำใช้สกรีนบวก cam นะคะเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราให้เด็กดูแต่สกรีนอย่างเดียวเนี่ยเด็กอาจจะเบื่อนะคะต่อไปนะคะในส่วนของการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็คือ Camera Source นะคะ Camera Source ก็คือการตั้งค่ากล้องนะคะก็เหมือนเดิมค่ะว่าถ้าเรามีกล้องโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะคะมันก็จะขึ้น built-in Camera ให้เราอยู่แล้วนะคะต่อมานะคะไมโครโฟน ของครูฝ้ายก็จะเป็น built-in microphone นะคะสังเกตนะคะตรงเส้นไมโครโฟน audio ตรงนี้นะคะที่เป็นเส้นหยักๆตรงนี้นะคะก็คือเวลาเราพูดแล้ว ไมค์ทำงานนะคะมันก็จะมีเส้นหยักๆตรงนี้เตือนเรานะคะ ต่อมานะคะในส่วนของเนี่ยค่ะกรอบวงกลมรูปภาพตรงนี้นะคะคุณครูสามารถย้ายได้นะคะคุณผู้ชมสามารถย้ายไปอยู่มุมซ้ายบน มุมซ้ายล่างมุมขวาบนขวาล่างได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะเพิ่มขนาดก็ได้นะคะตอนนี้คือเราอยู่ในขนาดเล็กสุดนะคะเราจะเพิ่มให้เป็นขนาดกลางก็ได้ค่ะหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะคะขนาดใหญ่ก็จะประมาณครึ่งจอ สกรีนของเราเลยนะคะ ทีนี้มาในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นการตั้งค่ารูปภาพนะคะหรือว่า Hide Menu หรือว่า Open Menu ถ้าสมมติว่าครูอ่านสกรีนไปแล้วรู้สึกว่าอีตัวเมนูตัวเนี้ยมันเกะกะหรืออะไรเงี้ยคุณครูสามารถกด Hide Menu ตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ ปุ่ม Play ตัวนี้ก็คือปุ่ม Start Record นะคะเอาไว้สำหรับกด Start นะคะหรือคุณครูจะกด Start Record ตรงนี้ก็ได้นะคะมันก็จะเป็นการ Start หน้าจอหรือว่า Start การบันทึกนะคะ ในส่วนของการแจ้งเตือนนะคะมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาอย่างเช่นเราถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะคะเราอัดวิดีโอเสร็จแล้วหรือว่าเราทำการตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะขึ้นในส่วนของตรงนี้กระดิ่งตรงนี้ให้เรานะคะ โอเคค่ะนี่คือ ตัว Loom ที่เป็นโปรแกรมง่ายๆนะคะสามารถ install ที่ Google Chrome ได้เลยนะคะไม่ต้องทำการดาวน์โหลดลงเครื่องหรือว่า คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะติดตั้ง ในเครื่องนะคะ ตัวเว็บไซต์ Loom เนี่ยก็มีโปรแกรมดาวน์โหลดอย่างที่ครูฝ้ายเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะมีทั้ง ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะระบบปฏิบัติการ Mac OS นะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะคะเพิ่มมาก็คือระบบปฏิบัติการ iOS นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะครูฝ้ายจะมาทดสอบ หรือว่าสาธิตการอัดวิดีโอนะคะสื่อการสอนรูปแบบวิดีโอในโปรแกรม Loom นะคะโดยครูฝ้ายจะทำการสอนไปด้วยนะคะสอนไปด้วยพูดไปด้วยนะคะสอนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาตัดต่อให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าในตัวโปรแกรม Loom เนี่ยมันสามารถตัดต่อวิดีโอได้เบื้องต้นนะคะอย่างเช่นตัดในส่วนของ เสียงที่เราไม่ต้องการ ในลำดับต่อไปนะคะครูฝ้ายจะมาสาธิตวิธีการทำสื่อการสอนแบบวิดีโอนะคะโดยใช้โปรแกรม Loom ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้ทำการเซตตั้งค่าโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าเราจะใช้ ภาพคุณภาพเท่าไหร่นะคะไมค์ยังไงนะคะต่อไปนี้นะคะเราก็กด Start Record ได้เลยค่ะพอกด Start Record แล้วนะคะตัวโปรแกรม Loom เนี่ยก็จะถามว่าเราจะแชร์อะไรนะคะทีเนี้ย เลือกได้2ฝั่งนะคะก็คือ Share Screen หรือ Share Application Window นะคะ ถ้า Share Application Window ก็คือว่าเราจะต้องเปิดโปรแกรมทิ้งไว้ก่อนนะคะโปรแกรมมันถึงจะเข้ามาในส่วนของตัว Share Your Screen ให้เรานะคะ เรากด Share Screen ไปเลยก็ได้ค่ะก็คือแชร์หน้าจอทั้งหมดไปเลยนะคะ กดแชร์ค่ะก็จะมีตัวเลขนับถอยหลัง3 2 1นะคะแล้วก็ เริ่มอัดนะคะ ในส่วนของตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นในแถบของเครื่องมือนะคะหรือว่า stop sharing ตรงนี้มาให้เรานะคะเหมือน Google Meet เลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กด hit หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะคะ ในส่วนของไอตัวรูปภาพตัวเนี้ยคุณครูสามารถย้ายได้นะคะ อยากจะย้ายไปข้างบนข้างล่างนะคะปรับขนาดปรับอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ hide เมนูก็คือปิดเมนูหรือว่าซ่อนไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราทำการสอนไปเนี้ย เมนูคำสั่งพวกนี้มันจะได้ไม่เกะกะนะคะ ตอนนี้คือครูฝ้ายกำลังอัดหน้าจออยู่นะคะ เครื่องหมายการอัดหน้าจอนะคะ มันจะโชว์ไว้ที่ตัวแถบเมนูตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปดอกกุหลาบจาก สีชมพูใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีเทา แล้วมันก็จะมีปุ่มสีแดงๆนะคะ กระพริบกระพริบอยู่ อันนี้แสดงว่าตอนนี้เรากำลังอัดอยู่ ต่อไปนะคะครูฝ้ายจะสาธิตการสอนนะคะ ก็คือเปิดสไลด์ขึ้นมาเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ share screen กันนะคะ คลิกไปที่ share screen นะคะ แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ 3 2 1 นับถอยหลังให้เรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเปิดสไลด์ที่เรากำลังจะสอนนะคะ แล้วก็กดดูสไลด์งานได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คุณครูสามารถ hide เมนูตรงนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าเมนูต่างๆของ Loom เนี่ยมันเกะกะหน้าจอนะคะ สามารถ hide ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณครูก็ทำการสอนไปปกติเลยนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะ สาธิตวิธีการสอนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้อัดวิดีโอนะคะ แล้วก็ในส่วนของตอนท้ายเนี่ยครูฝ้ายจะมาสอนตัดต่อวิดีโอ ในโปรแกรม Loom นะคะ วันนี้นะคะครูฝ้ายก็จะมาสอนวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะคะ มาดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีมัลติมีเดียคืออะไรนะคะ ความหมายของมัลติมีเดียนะคะ มัลติมีเดียมาจากคำว่า multus นะคะ ซึ่งเป็นภาษาละตินนะคะ ที่แปลว่ามากหลากหลายนะคะ และ media เนี่ยมีความหมายเดียวกันกับ middle หรือว่า center นะคะ หมายถึงการสื่อสารข้อมูลผ่านตัวกลางนะคะ ดังนั้นคำว่า multimedia นะคะ จึงหมายถึงการนำเอาองค์ประกอบของสื่อชนิดต่างๆ มารวมเข้าด้วยกันนะคะ หรือเรียกว่า multiple นะคะ องค์ประกอบของมัลติมีเดียนะคะ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบแรกนะคะ ก็คือ text หรือตัวอักษรนะคะ ก็คือตัวหนังสือที่อยู่ในหนังสือจดหมายอะไรพวกนี้นะคะ อันที่2นะคะก็คือรูปภาพนะคะ รูปภาพหรือภาพกราฟิก อย่างเช่นภาพถ่าย แผนภูมิ แผนที่โลโก้นะคะ และภาพร่างนะคะ องค์ประกอบข้อที่ 3 ก็คือเสียงค่ะ เสียงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลยนะคะสำหรับงานมัลติมีเดียนะคะ งานมัลติมีเดียของเราเนี่ยจะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะคะ อยู่ที่เสียงเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะคะ องค์ประกอบข้อที่ 4 ก็คือวิดีโอค่ะ อย่างเช่น วิดีโอเทปอะไรพวกนี้หรือ YouTube อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นองค์ประกอบทางด้านมัลติมีเดียนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือ Animation นะคะก็หมายถึงภาพเคลื่อนไหวนะคะการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ หรือว่าทำอินโฟกราฟิกหรือทำ motion graphic นะคะองค์ประกอบข้อนี้มันเป็นองค์ประกอบที่จะช่วยทำให้งานมัลติมีเดียของเราเนี่ยมีสีสันแล้วก็น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค จบคลาสนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะของการสาธิตการอัดวิดีโอนะคะ คุณครูก็ทำการกด ESC ออกจากสไลด์งานได้เลยนะคะ แล้วถ้าสมมุติคุณครูต้องการที่จะ หยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หรือว่าจบคลาสวิดีโอแล้วเรียบร้อยนะคะ กดที่ stop sharing หรือกดที่เครื่องหมายเช็คถูกนะคะ finish record ตัวนี้ได้เลยค่ะ ในตัวโปรแกรม Loom นะคะ ก็จะทำการประมวลผลวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็เด้ง ขึ้นมาให้ยังเว็บเพจหน้าใหม่นะคะ เป็นหน้าของการ edit ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ เรามาดูกันในทีละส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือ send your video สมมุติว่าวิดีโอเราเนี่ยถ่ายเสร็จแล้วเราไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลยนะคะ เราอยากจะแชร์วิดีโอตัวนี้นะคะ โดยการ copy link นะคะทำได้เลยค่ะ copy link ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะแชร์วิดีโอไปที่ไหนบ้างนะคะ ก็เอาลิงก์ไปแปะนะคะ ไม่ว่าจะแชร์ในไลน์กลุ่มให้เด็กดูนะคะ แชร์ใน หน้าเพจ Facebook หรือหน้ากลุ่มใน Facebook ก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อเป็นการรักษาระดับความปลอดภัยของการดูวิดีโอของเรานะคะ ในตัวโปรแกรม Loom นะก็ยังมีให้ใส่ตัว ลิงก์แชร์นะคะ ตัวนี้นะคะ add password นะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เราเอาลิงก์ไปแชร์ไว้ แล้วเราใส่ password ไว้ คนที่จะมาดูวิดีโอตัวนี้ได้เนี่ยจะต้อง กรอก password ลงไปก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะดูวิดีโอตัวนี้นะคะ เพราะว่าอย่างเช่น เวลาเราเอาลิงก์แชร์วิดีโอของเราเนี้ยไปแปะไว้หน้าเพจเนี้ยใครก็ได้มาดูใช่ไหม แต่เราไม่ต้องการให้ คนที่อยู่นอกห้องเรียนของเรามาดูนะคะ เราก็ใส่ password ไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ password 1234อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณครูอย่าลืมบอกเด็กด้วยนะคะ ว่าคุณครูใส่ password อะไรนะคะ ไม่อย่างนั้นเด็กก็จะเข้ามาดูวิดีโอของครูไม่ได้นะคะ invite people นะคะ ก็คือชวนโดยการกรอกอีเมลนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ อยากจะชวนใครมาดูวิดีโอตัวนี้ก็พิมพ์อีเมลเขาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด add email นะคะ สามารถชวนได้หลายคนนะคะ มากกว่า 10 คนขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็กด save ไปเลยค่ะ จากนั้นมาดูในส่วนของ การตั้งค่าชื่อไฟล์นะคะในส่วนของตรงนี้คุณครูสามารถที่จะ ตั้งค่าชื่อไฟล์ได้นะคะเอาเมาส์ไปวางคลิกลากแล้วก็ลบนะคะ เป็นชื่อวิชาก็ได้นะคะ วิชาเทคโนโลยี มัลติมีเดียนะคะ โอเค ตั้งค่าชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของ edit your video นะคะ ไปที่อันแรกนะคะ เมนู setting ค่ะ เมนู setting นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็นการ setting วิดีโอที่ play on โปรแกรม Loom นะคะ ก็คือโปรแกรม Loom เนี่ยมันสามารถฝากไฟล์ฝากลิงก์ได้ใช่ไหม แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เขาจะคลิกลิงก์แล้วมาดูวิดีโอของเราอะ มันก็จะต้องกลับมาดูที่หน้าเว็บ Loom นะคะ ในส่วนของการ setting ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอันแรกก็คือเปิดคอมเมนต์ไหม เปิดหรือปิดให้คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์อีเมลนะคะ อีโมจินะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีอีโมจิอยู่ข้างล่างนี้นะคะ คือคนที่มารับชมวิดีโอของเราอะสามารถที่จะกดส่งอีโมจิพวกนี้ให้เราได้นะคะ Animate อะไรพวกนี้นะคะ Loom Banner Player นะคะ Viewer can download นะคะ แล้วก็โชว์อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณฝ้ายก็จะติ๊กเปิดไปทั้งหมดเลยค่ะ เปิดเปิดเปิดนะคะ เสร็จแล้วก็กด save ไว้นะคะ อันต่อมานะคะคือ trim นะคะ trim ก็คือ การตัดวิดีโอนะคะ อย่างที่พูดเกริ่นไปในตอนแรกแล้วว่าโปรแกรม Loom เนี้ยมันสามารถตัดวิดีโอได้นะ ตัดในที่นี้ก็คือตัดในส่วนที่เราไม่ใช้นั่นเองนะคะ คลิกที่ Start เลยนะคะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของปีกาสีแดงๆตัวนี้มาให้เรานะคะ ไอปีกาสีแดงๆตัวเนี้ย ก็คือให้เราเห็นว่าเราจะตัดส่วนไหนออกนะคะ ตัดถึงส่วนไหนนะคะ หรือย้าย ไปยังส่วนใด สมมุติว่าอยากจะตัดส่วนนี้ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากด ตัดตรงนี้เลย remove นะคะ หรือว่า ระบุเวลาก็ได้ว่าเอาระยะเวลาตั้งแต่ 0.00 นะคะ ไปจนถึง 0.07 นะคะ ก็คือส่วนที่เราไม่ใช้นะคะ แล้วก็กด remove ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็กด publish change นะคะ พอกด publish change ตัวนี้นะคะ จะต้องรอสักครู่เลยนะคะ รอให้ตัวโปรแกรม Loom เนี่ยประมวลผลการตัดต่อวิดีโอของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะมีวินาทีกำกับไว้อยู่เนาะว่าเหลืออีกกี่วินาทีนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ 1 นาทีกับ 10 วิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ มันก็เป็นการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นเนาะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสะดวกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดวิดีโอทั้งก้อน แล้วก็ไปตัดต่อในโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็อัพไฟล์โหลดขึ้นบนคลาวด์อีกทีหรือบน Drive อีกทีหนึ่งนะคะ ใช้วิธีนี้ก็ง่ายดีนะคะ ในส่วนของโปรแกรม Loom ก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะแนะนำต่อไปนะ โอเค ตอนนี้วิดีโอเรา ทำการตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของ call to action นะ Call to action ตัวนี้นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับ เรียน หน่วยนี้เสร็จ เรียนบทนี้เสร็จนะคะ แล้วคุณครูมี แบบทดสอบหรือว่าแบบสอบถามแบบฝึกหัดท้ายบทอะไรเงี้ย คุณครูก็สามารถมาฝากลิงก์ไว้ในตัว create a call action ตัวนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราคลิกเข้ามานะ มันก็จะให้เราสร้าง button ก่อนนะคะ button text ตรงนี้เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ text ของเราก็คือ แบบทดสอบ หลัง เรียนนะคะ แล้วก็ button link ไป copy link มาได้เลยค่ะ copy link ก็คือ ลิงก์ ของตัว Google Form ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้คือครูฝ้ายทำ Google Form ทิ้งไว้นะคะ เป็นแบบ choice นะคะ ตัวเลือกกขคงไว้ให้เด็กนะคะ ก็คือพอเรียนหน่วยนี้เสร็จทำ choice เสร็จนะคะ ให้มันส่งฟอร์มตัวนี้ส่งคะแนนกลับไปที่ครูผู้สอนนะคะ ก๊อปลิงก์ Google Form ตรงไหนนะคะ ไปที่ส่งเลยค่ะ ส่งเสร็จนะคะ ไปที่ตัวลิงก์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Copy link ตัวนี้ได้เลย หรือเราจะตัด URL ให้สั้นลงก็ได้แล้วแต่นะคะ กด Copy link Ctrl C นะคะ หรือกดคัดลอกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ไปที่ ตัว button link URL ตรงนี้นะคะ แล้วกดวางได้เลยนะคะ ทีนี้มันก็จะสร้าง create ปุ่ม button แบบทดสอบหลังเรียนให้เราละค่ะ เราสามารถย้ายได้นะคะว่าเราจะย้ายไปอยู่จุดไหนมุมไหนนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ตรงกลางตรงนี้เลยก็ได้นะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าคุณครูอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นๆนะคะ สีที่เห็นเด่นๆนี้ก็ได้นะคะ คลิกเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ได้ค่ะ แล้วก็ ตัวปุ่มนะคะ ตอนนี้ปุ่มเราเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เราอยากจะให้ขอบโค้งมน หรือว่าตัวปุ่มของเราเป็นตัวกลมๆก็ได้นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ โอเค Save เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทดลองเล่นตัววิดีโอของเรานะคะ คุณครูจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่ามันจะมีปุ่มแบบทดสอบหลังเรียนขึ้นอยู่นะ ตรงมุมขวาบนนะคะ ถ้านักเรียนเรียนเสร็จแล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนแล้วมันก็จะลิงก์ไปยัง Google Form ที่คุณครูทำไว้นะคะ เด็กก็จะทำ Google Form ติ๊กติ๊กส่งนะคะ ส่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าไปยังตัว Google Sheet Google Drive ของคุณครูนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือในส่วนของ Custom นะคะ Custom ตรงนี้ก็คือ เราสามารถอัพรูปภาพเอามาไว้เป็น Head วิดีโอของเราได้ ก็คือเป็นภาพ Preview วิดีโอของเรา ว่าเปิดวิดีโอของเรามาเห็นภาพไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนนี้คุณครูสามารถทำภาพเตรียมไว้ได้ แล้วก็มาอัปโหลดลงได้นะคะ ต่อไปมาในส่วนของการแชร์วิดีโอนะคะ ในส่วนของการแชร์วิดีโอนะคะ อันแรกนะคะก็คือการดาวน์โหลด ถ้าสมมติคุณครูคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บนะคะวิดีโอตัวนี้นะคะจะทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องของคุณครูนะคะ โดยที่เป็นไฟล์ MP4 นะคะ ไฟล์ MP4 ก็นามสกุลนี้ก็เอาไปใช้ได้กับสื่อที่หลากหลายเนาะจะอัพลง YouTube อะไรก็ได้นะคะ หรือคุณครูจะ duplicate วิดีโอ duplicate วิดีโอก็คือ copy หรือว่าทำสำเนาวิดีโอนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ต้องการก็กด delete วิดีโอก็คือตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะก็คือการแชร์ การแชร์เมื่อกี้นะคะ เราเป็นแค่แชร์ลิงก์ใช่ไหมแล้วก็ใส่ password นะคะ ทีนี้มันก็จะมีการแชร์หลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าสมมุติเรากดตรงที่แชร์แล้วลิงก์ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการ Copy ลิงก์ให้อัตโนมัตินะคะ เราก็เอาลิงก์ตัวนี้ไปฝากไว้ที่อื่นๆได้นะคะ เอาไปฝากไว้ใน Google Classroom ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วลิงก์ GIF ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นการ Copy ลิงก์นะคะ เอาไว้สำหรับไปฝังโค้ดในส่วนของคุณครูมี Google Site ใช่ไหมคุณครูก็มากด Copy Code ตัวนี้เอาไปฝังไว้ใน Google Site ของครูได้เลยนะคะ เด็กก็จะเห็นตัววิดีโอตรงนี้เป็นไฟล์ GIF ก็คือมันก็จะเป็น play ให้เล่นตลอดนะคะ เล่นตลอดให้เด็กแบบน่าสนใจน่าดึงดูดนะเนี่ยนะคะ จากนั้นนะคะอันนี้คือฝังโค้ดเหมือนกันแต่เป็นฝังโค้ดที่เราสามารถปรับกว้างคูณยาวได้นะคะ ปรับขนาดของหน้าจอได้นะคะ เสร็จแล้วก็กด preview code นะ copy code ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนต่อไป Twitter นะคะ ก็กดที่ Twitter แชร์ทวิตไปที่ Twitter ก็ได้นะคะ แต่คุณครูต้องล็อกอิน Twitter ไว้ในเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็คือแชร์ไป Facebook นะคะ และอันสุดท้ายก็คือแชร์ไปที่ Gmail นะคะ แชร์ไปที่ Gmail ก็คือเป็นการส่งอีเมลให้กับนักเรียนของเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับโปรแกรม Loom นะคะ เห็นไหมคะว่ามันใช้ไม่ยากเลยเนาะ ทั้งอัดวิดีโอได้นะคะ อัดสกรีนจอได้พร้อมกับเปิดกล้องเว็บแคม แล้วก็สุดท้ายแล้วยังมาตัดต่อได้อีกนะคะ แล้วก็การแชร์ที่หลากหลายทำให้เราสามารถแชร์สื่อการสอนวิดีโอของเราตัวเนี้ยไปได้หลากหลายช่องทางใน EP หน้านะคะครูฝ้ายก็จะมาแนะนำ Google Slide นะคะ มันเป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายๆกับ PowerPoint นะคะ สามารถที่จะทำตัว PowerPoint นำเสนอได้ แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันจัดเก็บไว้ใน Google Drive นะคะ ไม่ว่าเราจะไปใช้เครื่องไหนเราก็สามารถเปิดได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Loom เข้าสู่ระบบ Gmail คลิกไปที่การตั้งค่า สำหรับคุณครูให้คลิกเลือกที่ Add a Teacher หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Continue หากต้องการติดตั้งโปรแกรม Loom ลงที่เครื่อง ให้กดที่ปุ่ม Install App เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มใช้งานโปรแกรม Loom สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศน.ออนไลน์กศน.ออนไลน์.